ทีมสาวมนุษย์ไฟฟ้าจากสโมสร PEA ปิดฉากการแข่งขันเซปักตะกร้อชิงแชมป์ประเทศไทยอย่างงดงาม ด้วยการเฉือนคู่ต่อสู้ซิวแชมป์ตะกร้อทีมเดี่ยวหญิงมาครองได้เป็นสมัยที่ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายรัฐชัยดารากร ณ อยุธยา ผู้จัดการทีมตะกร้อสโมสร PEA นำคณะโค้ชผู้ฝึกสอน และทีมนักกีฬาตะกร้อสโมสร PEA เข้ารับถ้วยรางวัล และเหรียญรางวัล จากพลตรีจารึกอารีราชการัน นายกสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทย ในฐานะประธานการจัดการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาหรือ Princess Cup เซปักตะกร้อแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ไอซ์แลนด์ฮอลล์ชั้น สาม ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ ในปีนี้ทัพหวาย PEA สามารถกวาดมาได้ถึง สาม รางวัลได้แก่ รางวัลชนะเลิศ เซปักตะกร้อประชาชนหญิงทั่วไปทีมเดี่ยว รองชนะเลิศอันดับสอง จากเซปักตะกร้อประชาชนชายทั่วไปทีมคู่ และรองชนะเลิศอันดับสอง จากตะกร้อลอดห่วงสากลประชาชนหญิงทั่วไป โดยก่อนพิธีปิดการแข่งขันและมอบรางวัล ทีมสาวมนุษย์ไฟฟ้าในชุดเสื้อม่วงกางเกงเหลือง นำทีมโดยสาวน้อยมหัศจรรย์ ปริมประภาแก้วคำใส สามารถทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ กับสถาบันการพละศึกษาจังหวัดชลบุรี ในชุดเสื้อน้ำเงินกางเกงดำ โดยโชว์ฟอร์มการเสิร์ฟและขึ้นฟาดที่เหนือชั้นกว่า เอาชนะสาวๆจากชลบุรี สองเซตรวด ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อห้าครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเป็นสมัยที่ห้า ได้อีกหนึ่งสมัย โดยปีนี้ทัพลูกหวาย PEA สามารถกวาดมาได้ถึง สาม รางวัล
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเราซึ่ง ในวันนี้ก็เป็น สิ่งที่น่าภาคภูมิใจสำหรับเด็กนักกีฬานะครับ เพราะว่าเราผ่านความกดดันมาเยอะเราก็สามารถที่ที่จะชนะ ทีมชาติได้แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจสำหรับเด็กนักกีฬาชุดนี้หลังจากการแข่งขันในในแมตช์นี้แล้ว เราก็เตรียมพร้อมสำหรับทีมที่จะไปทำการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
สำหรับทีมตะกร้อแล้วนะครับ ก็ยังมีการแข่งขันถ้วยพระบรมอยู่ครับ ผมก็เลยขอเชิญชวน พนักงาน PEA ทุกท่านนะครับ มาดูมาชมความมันความสะใจของนักกีฬาทีมชุดนี้ครับ